สวัสดีครับ ผมชื่อพอล ผมเป็นนักโบราณคดีของวัดหนองไผ่ ผมกำลังตามหาสิ่งลึกลับที่เรียกว่าปลาดุกนิ้ง ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับปลาดุกที่รูปร่างคล้ายคนตัวโตๆพอๆกับคนตัวโตๆเลยเหรอฮะ คนส่วนมากไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ มันอาจจะอยู่หลังบ้านคุณเลยก็ได้ คนส่วนมากรู้ว่าทางใต้เต็มไปด้วยปลาดุกยักษ์ แต่ผมจะหาปลาดุกอีกแบบหนึ่ง มีคนเคยเจอมันที่หลังบ้าน เขาดึงมันขึ้นมาจากโคลน มันคือรูปปลาดุกนิ้ง
คือผมมองลงไปในโคลน มัน มันเหมือนกับปู่ของผมเลยนะครับ แก่แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้เลยครับ
หลังจากที่ผมหาข้อมูลเกี่ยวกับปลาดุกนิ้ง ผมก็ได้ขับรถไปตามถนนนูเทลล่า ตามตะเข็บชายแดนของประเทศแม็กกี้ ผมได้ส่งคนของผมไปสำรวจเกี่ยวกับปลาดุกนิ้งตามปากีสถานทั่วโลก และก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ใช่แล้วปลาดุกนิ้งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์มันมีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ตั้งแต่สมัยพระเจ้าหลุยส์ฟานกาลที่ สิบสาม แห่งเมืองย่างกุ้ง ตามหลักฐานที่จารึก คุณอาจจะสงสัยว่าในมือของมันกำลังถืออะไรอยู่ คุณอาจจะคิดว่ามันคือพระอาทิตย์ แต่ผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่ มันคือเงาะ ทำไมต้องถือเงาะงั้นเหรอ ก็เพราะว่าปลาดุกนิ้งชอบกินเงาะเป็นอย่างมาก เพราะเงาะนั้นมีทั้งคาร์โบไฮเดรตเส้นใยไขมันโปรตีนวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี เก้า วิตามินซีแคลเซียมเหล็กแมกนีเซียมแมงกานีสฟอสฟอรัสโพแทสเซียม จากการศึกษาของเราเราพบว่าในตอนกลางคืนมันจะปล่อยรังสี X X X เพื่อคลายความร้อนทำให้เราเห็นมันเรืองแสงในตอนกลางคืน ในทางตรงข้ามมันจะตัวไม่เกรียมในตอนกลางวัน นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยแม่งร้อนชิบหาย แต่นี่คือข่าวดี เพื่อนผมจากอเมริกาในรัฐโคกสูงเนิน ได้ถ่ายมันตอนกลางคืนเอาไว้ได้ งั้นเราไปดูกันเลย โอ้ สวัสดีครับ ผมชื่อจวยเมฟ และวันนี้ผมก็ได้เจอปลาดุกนิ้งในอ่างอาบน้ำของผม มันเหลือเชื่อเลย เพราะมันสามารถเรืองแสงได้ มันมีขนาดปานกลาง เพราะมันเป็นปลาดุกนิ้งสายพันธุ์อเมริกา
เฮ้ย กูปิดไฟแป๊บ เฮ้ย กูเปิดไฟแป๊บ
และผมว่ามันต้องนำไปทำแกงอ่อมได้อร่อยแน่นอนเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งข่าวดี เราจะมาดูปลาดุกนิ้งในแอฟริกากัน งั้นเราไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมชื่อเจฟสมิม ผมเจอปลาดุกนิ้งตัวใหญ่มากเลยนี่ โอ้ ตัวมันยาวมากเลยนี่ เอาไปทำแกงเรื่องนี่ อร่อยแล้วอร่อยแล้ว ผมได้รับรายงานมาว่ามีคนพบปลาดุกนิ้งอยู่ที่สวนหลังบ้านในขณะที่มันกำลังเขมือบต้นโหระพาไปทั้งต้น และเขาได้ถ่ายรูปมันเอาไว้ได้แต่ผมไม่ให้ดูเพราะเราจะไปดูของจริงกัน แต่ผมจะไม่ไป เพราะผมเป็นโรคหอบหืด ผมจึงขับรถกลับบ้านตามถนนพีนัทบัตเตอร์ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะผมได้ส่งนักข่าวภาคสนามสุดเก่งคุณณัฐดนัยและตากล้องสุดหล่อคุณชัยภูมิไปสำรวจพื้นที่มุ้งมิ้งที่พบปลาดุกนิ้งเอาล่ะครับสิ่งที่เราจะเจอกันตอนนี้คือปลาดุกนิ้ง และแม่ผมก็ชื่อเจี๊ยบแม่ผมทำพะแนงหมูอร่อยมากเลยแต่ธุระนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่เชอรี่และพ่อโทมัสแต่มันเกี่ยวกับแม่พลอยและพ่อจักรภพ ผมพูดชื่อพวกนี้แล้วขนลุกจริงๆอะ โอเคช่างพวกแม่พลอยก่อนเราจะเดินหาปลาดุกนิ้ง ผมเดินตามหาปลาดุกนิ้งทั่วป่าผมต้องปีนข้ามหน้าผาอิชิตันเพื่อไปหุบเขามาลองเยสและในที่สุดผมก็ได้เจอมัน มันกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างอยู่ที่สวนหลังบ้านของยูฮูชาวไร่ ใช่แล้วมันกำลังกินกระเทียมเข้าไปแล้วตอนนี้ผมว่ามันน่าจะกำลังแสบตาเพราะกระเทียมอยู่ทำให้มันเสียทัศนศิลป์ในการมองเห็น และนี่คือปลาดุกนิ้งมันมีขนาดใหญ่มากน่าจะใหญ่ประมาณ สี่ถึงห้า ฟุตแต่ผมต้องระวังมันให้ดีเพราะมันดุร้ายมากถ้ามันหายแสบตาจากกระเทียมมันจะโจมตีเราทันที ตากล้องผมเกือบต้องขี้แล้วไหมล่ะผมว่าที่นี่มันอยู่ยากคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะกินมันแล้วแต่ตอนนี้มีพรบคุ้มครองสัตว์ผมไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยไปละบาย